เอาไปเลยนะคะ เอานี้เดินทางมาถึง Final อี พี แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
เอาจริงๆนะครับมีความใจหายนะ คือปกติมันจะเป็นวันศุกร์ที่คือใกล้ๆวันศุกร์ก็จะเริ่มต้องคิดแล้วว่าศุกร์เนี่ยทำอะไรสองทุ่มครึ่งนะว่างไหม แต่พอวันนี้เป็นวันสุดท้ายวันนี้ไม่ได้คิดเพราะว่าวันนี้ถูกล็อกมาที่นี่ใช่ไหมอาทิตย์หน้าจะไม่มีคิดแล้วว่าทำอะไรอย่างเงี้ยครับก็ เดินทางมาถึงตอนจบแล้ว
มีได้ Netflix ไง
Netflix ก็ได้ย้อนหลังไม่ดิแต่หมายถึงว่าแบบ
เน็ตฟลิก
on time อ่ะ
อ๋อ
On time
on air time อ่ะเอออะไรประมาณนี้ครับ
ผมก็ มีทั้งดีใจแล้วก็มีทั้งเสียใจนะครับผมก็ดีใจก็คือแบบว่าดีใจที่ว่าเราเดินทางมาถึงตอนที่แบบว่าจะได้เห็นแล้วว่ามินกับทิวอ่ะจะไปจบกันที่ตรงไหนแล้วก็เรื่อง KidNap ของเราจะไปจบที่ตรงไหนแต่ว่าก็แอบใจหายนิดนึงเหมือนที่โอมก็เป็นเหมือนกันก็คือวันศุกร์ก็คือปกติพวกเราก็จะแบบคุยกันแล้วก็ดูซีรีส์แล้วก็แบบเหมือนคุยกับแฟนคลับเล่นกับแฟนคลับในทาง X ครับแต่ว่าอาทิตย์นี้ก็จะอาทิตย์สุดท้ายแล้วที่เราจะได้ เล่นกับแฟนคลับแล้วก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับผมก็แอบ
อืม
ก็
ใจหายนิดนึง
ก็เล่นได้ครับเล่นอย่างอื่นก็ได้
<laughs>
ครับก็คือดีใจที่ว่าแฟนคลับให้การตอบรับซีรีส์เราแบบดีมาก แล้วก็คือเขาเรียกว่าอะไร เอ่อเดินทางมากับทุกๆตัวละครเติบโตขึ้นกันทุก อี พี แล้วแบบคอยให้กำลังใจตัวละครของพวกเราตลอด แต่อย่างหนึ่งที่ที่ที่เหมือนที่โอมกับเล้งบอกก็แบบรู้สึกใจหายเสียใจเพราะว่าทุกศุกร์อ่ะ เรารู้แล้วว่าเราแบบจะมาประจำโซเชียล
ใช
แล้วจะคอยมาอ่านคอมเมนต์แฟนๆที่แบบเฮ้ยใครทำอะไรเฮ้ยนี่
่
คนดีหรือเปล่าเฮ้ยนี่มีพิรุธหรือเปล่าเราก็จะคือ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 นึกออกไหมเราอะรู้ทุก
เฮ้ย
ก็ใจหายครับ
อย่าง แต่เราอ่ะก็แอบยิ้มในใจว่าแน่ไม่รู้อะไร
อืม
แน
ซะแล้ว
ไม่ได้ไม่
่
เดากันไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยก็ก็รู้สึกใจหาย
เดี๋ยวมันจะตามสิ
ไม่เงินค่ะ
ครับ ก็ของผมก็คือรู้สึกใจหายเหมือนกับทุกๆคนนั่นแหละครับเพราะว่ารู้สึกว่าทุกวันศุกร์เนี่ย
เอาด้วยเลย
เลือกเลย
ทุกวัน
ช็อต
ต่อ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 
ช็อต ช็อตเลยก็คือทุกๆวันศุกร์เนี่ยพวกเราก็จะมาพิมพ์อะไรคุยเล่นกันในโซเชียลกับแฟนคลับใน
เจอเดี๋ยวให้
X ทุกๆวันศุกร์ใช่ไหมครับ ก็หลังจากนี้ก็กลัวว่าโพสต์อะไรไปจะไม่มีใครมาเล่นอะไรกับเราแล้ว
เฮ้ยไม่ไม่
เอ้ยมี
แอบแอบใจหาย
ยังไงพวกเราทุกคนพร้อมเล่นกับคุณอยู่เอาเล่นกับคุณอยู่แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวไปเล่นด้วย
เอางี้ เดี๋ยวพวกผมเนี่ยทุกคนเนี่ยเดี๋ยวจะเล่นในโซเชียลกันเหมือนเดิมอยากให้แฟนคลับมาแจมกับพวกเราเหมือนเดิมแล้วกัน
ใช่แล้วครับ ครับผม
อ่ะเจอ
อ่ะหนูเหรอ
ต่อเลย
คนใจหายไปไหมหนูหายใจ
<laughs>
อ่ะ พี่พี่เขาบอกให้หนูเล่น
เตรียมมาแล้ว
พี่บอกให้หนูเล่นค่ะ
พี่โอมพี่โอมพี่โอม
พี่โอบอกให้หนูเล่น
ไม่ก็ใจหายกันหมดเลยไงเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนไม่หายใจ
อ่ะ เออก็หายใจบ้าง โอเคก็พูดตรงๆก็หาย
เฮ้ย
จะหายใจจริงๆแล้ว
โอ้โอ้
ตลก
อ่ะ
โอ้โอ้
ธรรมชาตินะเนี่ย
โอ้ ใจหายค่ะเพราะว่าเราเรียกความที่เรียกว่าอยู่กันมาตั้งแต่คิวหนึ่งจน on air จนตอนนี้ อี พี สุดท้ายแล้วก็เออมันจะจบแล้วเนาะซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็ วันศุกร์สองทุ่มครึ่งจะไม่มี อย่างนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ใจหายแต่ก็ดีใจด้วยเหมือนกันที่เรียกว่าไง ผลงานของพวกเราได้ประสบความสำเร็จจนจนถึงเนี่ย
อืม
จุด
ก็เป็นเรื่องเรื่องแรกของเราด้วย
ใช่ เออก็แบบว่ารู้สึกประสบความสำเร็จใช่
อืม
ประมาณนั้น
ผมเองก็คงรู้สึกเหมือนทุกคนนะครับผม
เนอะ
ก็
หายใจเหรอ
รู้สึกหายใจเหรอ
ใจหาย อ่ะจริงๆดีใจแหละเพราะว่า มันมันจบลงได้ด้วยดีอะเนาะซึ่งมันก็ได้ได้พิสูจน์ความสามารถของหลายคนได้เห็นพัฒนาการของหลายคนซึ่ง ผมคิดว่าหนึ่งในนั้นก็มีตัวผมเอง ก็ ดีใจที่มันจบลงอย่างแบบ ครบถ้วนแล้วก็เรียบร้อยดีครับผม
แต่ละคนคือดูผูกพันกับตัวละครมากเลยตัวละครที่ที่แต่ละคนได้รับมันได้ เรือมาเริ่มจากนี้อ่านเลย
เอาของผมก่อนก็ได้ครับผมของผมนะครับผมรับบทเป็นคิวนะครับคิวก็จะให้แบบเหมือนความกล้าหาญแล้วก็แบบความมุ่งมั่นที่จะแบบแก้ไขปัญหาของตัวเองซึ่งซึ่งคิวก็คือแบบ ก็คือถ้าเท่าที่ทุกคนรู้มาก็คือคิวจะมีปัญหาเยอะแยะมากมายเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าคิวแบบไม่เคยยอมแพ้หรือว่าไม่เคยแบบที่จะปล่อยปละละเลยปัญหาของตัวเองแล้วก็พยายามที่จะแก้ไขมันอยู่ตลอดเวลาอย่างเช่นเรื่องครอบครัวกับพ่ออะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่คิวให้ตัวเราจริง
ครับของโอมใช่ไหมครับของโอมก็เอาตรงเลยครับสำหรับผม มินให้ความใจเย็นกับผมมากๆทำให้ผมจากคนที่เป็นคนแบบแข็งกระด้างอะไรเงี้ยเป็นคนที่แบบโผงผาง ทุกวันนี้ผมเป็นคนใจเย็นมากเลยจากตัวละครมิน แล้วก็ให้อีกเรื่องหนึ่งคือการที่เราได้ก้าวเดินต่อไปข้างหน้าโดยที่เราแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรเราอาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่ว่าเราก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้เรื่อยๆในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ตัวละครมินให้ผมมาก็ขอบคุณมินมากเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมได้เติบโตไปกับตัวละครนี้
อืม
แล้วผมส่วนผมตัวละครผมก็ให้ความ นิ่ง มั้ง <laughs> โอเคคือคือตัวพี่เสือเป็นตัวที่นิ่งมากซึ่ง ซึ่งจริงๆก็ให้ความเป็นผู้ใหญ่เรามากขึ้นแล้วก็ ค่อยๆคิดค่อยๆพูดแต่ก็ให้ได้ประมาณประมาณตอนตอนที่เล่นอยู่พอสักพักก็เริ่มกลับมาเป็นตัวอีกแล้ว แล้วก็จะเริ่มกลับเข้าไปนึกถึงนึกถึง character ตลอดว่าเออพี่เสือเขาให้อะไรเรามาบ้างเขาให้แบบนี้เรานะเราก็ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเราได้เวลาเช่นเวลาใครถามหรือว่าใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้จักแบบทวนคำถามเขาก่อนแล้วค่อยตอบออกมา
อืม
อืม
ของผมตัวละครเจมส์ก็สิ่งที่ให้กับผมเนี่ยคือตัวละครเจมส์เป็นคนที่มองโลกในแง่บวกแล้วก็ไม่ค่อยซีเรียสกับเรื่องอะไรแม้ตัวละครจะอยู่ในสถานการณ์ที่ คอขาดบาดตาย ก็ยังจะแบบเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกตลอดเวลาแล้วก็มองอะไรเป็นเรื่องง่ายๆก็
<laughs>
ให้ผมเลยก็คือแบบหลังจากนี้ก็จะกลายเป็นคนที่แบบว่า คงจะมองอะไรที่แบบไม่ได้ยากเกินไปสำหรับเราทุกอย่างมันผ่านไปได้แค่เราต้องมีความอดทน
เฮ้ย
ครับ
สุดยอด
ขนมจีนจริงๆขนมจีนก็ค่อนข้างที่จะคล้ายๆตัวหนูเลยก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นเหมือนที่ที่ขนมจีนเนี่ยเป็นเหมือนที่ที่ให้หนูแสดงออกความเป็นตัวเองในอีกมุมหนึ่งที่เรา ไม่ค่อยได้แสดงออกเท่าไหร่ก็เลยรู้สึกว่า
อืม
รู้สึกว่ามันเป็นแบบว่า เป็นเหมือน
discover ตัวเองในมุมใหม่ๆอ่า
ใช่ cover ตัวเองในมุมใหม่ๆใช่ค่ะให้แบบว่าตัวเองได้เจอมุมใหม่ๆของตัวเองมากขึ้นด้วยใช่เช่นการกรีดผู้ชายให้แบบว่า ออกมาได้อย่างเต็มที่ได้มากกว่าเดิมอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ เออ
ใช่
สำหรับผมผมขอขอขอพอบอกก่อนว่าวันนี้อาจจะพูดไม่ชัดนิดนึงนะครับพอดีเพิ่งไปผ่าตัดใต้ลิ้นมา
อ่
ใช่ พังผืดใต้ลิ้น ก็เลยตัดตอนนี้อาจจะพูดไม่ชัดก็ต้องขออภัยก่อนนะฮะเอ่อสำหรับคำถามที่ว่า ซองให้อะไรกับเราบ้าง ผมรู้สึกว่าสำหรับผมเองอ่ะมันคล้ายกับเชลซีแล้วกันมันแค่เป็นตัวเองในอีกเวอร์ชันหนึ่งดีกว่าที่มันอาจจะมีความรู้สึกทางทางด้านอารมณ์มากกว่ามี ความคิดเยอะกว่าตัวเราในชีวิตจริงซึ่ง ก็นั่นแหละครับมันก็เหมือนมันเป็นการ explore ความรู้สึกความคิดเราเองในในตัวเราเนี่ยแหละที่เอามาประยุกต์ใช้กับตัวละคร เม่น เมื่อกี้ที่ตอบ
เออ
ขอขอถามถึงเรื่องความคือใต้ลิ้น
ครับผม
เออเขาบอกว่ามันจะนานช้านานแค่ไหนที่จะทำ
คือเขาบอกไว้ว่าอาทิตย์หนึ่งแต่ผมก็กลัวๆอยู่เพราะว่า มะรืนนี้ต้องถ่ายแล้ว
ทำอะไร
ไม่เป็นไรเราทำได้
อืม
ไปไวเนาะ
ครับผมขอบคุณครับ
เลคือซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรก
ใช่ครับผม
รู้สึกไงบ้างกับที่เป็นบ้างไหม
รู้สึกยังไงบ้างเหรอ ก็อย่างอย่างอย่างแรกเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่แบบว่า support เราแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งตัว KidNap เองนักแสดงทุกคนแล้วก็รวมถึงตัวผมด้วยผมก็ขอบคุณมากๆเพราะว่า หมายถึงเสียงจากทุกคน feedback จากทุกคนที่ผมได้อ่านมาผมเอาไปพัฒนาตัวเองทุกอย่าง แล้วก็ทำให้ผมแบบ คล้ายๆเป็นแรงเป็นแรงที่ทำให้ผมแบบว่า มีแรงในการพัฒนาพัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างนี้ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็คิวนี่ให้อะไรผมเยอะมากๆในการในฐานะที่เป็นนักแสดงเลยได้ เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับผมก็ขอบคุณ ทุกคนแล้วก็เพื่อนๆนักแสดงทุกคนด้วยครับผม
ความที่ซีรีส์ออกสื่อติดเทรนด์ตลอด
ครับ
ไม่ใช่แค่เอเชียติดข้ามไปฝั่งยุโรปด้วยแต่ละคนคือ ความแบบว่าที่เราคือกระแส
เอาจริงๆคือรู้สึก
รู้สึกดัง
รู้สึก
ตอบ
อะไรอ๋อก็
เป็น popular เหรอ
รู้สึก popular รู้สึกดังครับ แล้วก็ <laughs> ก็คือเอาจริงๆรู้สึกดีใจแล้วก็คือตื่นเต้นทุกครั้งหลังจากที่ อี พี จบแล้วเฮ้ย เอาซีรีส์เราไปไปไปถึงเทรนด์ขนาดไหนแล้ว แล้วก็แบบพออีกวันต่อมาเราก็จะเห็นเทรนด์หรือว่าจะเห็นอะไรต่างๆ ก็รู้สึกว่า เออ ติดหลายประเทศแล้วก็ หลาย ๆ หลาย ๆ ประเทศก็ชื่นชมมาคอมเมนต์เรามา มาโพสต์เล่นกับเราตลอดก็รู้สึกแบบดีใจมากครับ
แล้วหลาย ๆ ประเทศก็คือแบบว่าคิดไม่ถึงว่าเขาจะมาว่าจะไปติดเทรนด์ที่นั่นเลยนะอย่างเช่นแบบมาดากัสการ์อะไรพวกนี้
ใช่ใช่เห็นเหมือนกัน บราซิลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แบบว่าแบบคาดไม่ถึงว่ามันจะแบบไปถึงซีรีส์ของพวกเราจะแบบไปถึงตรงนู้นได้อะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจมาก
ก็รู้สึกดีใจครับ ที่ ก็เหมือนกับเพื่อนทุกคนครับรู้สึกว่าเออเราดังขนาดนั้นเลยเหรอวะ เพราะคำว่ารู้สึกว่าแบบเออทุกพวกเราเนี่ยไปดังแบบเออตรงอีกซีกโลกเลยนะเขาแบบรู้จักพวกเราด้วยเขาได้ดูพวกเราด้วยก็รู้สึกดี
โอมล่ะ
ครับผม
เออเป็นไงบ้าง
มันเหมือนว่ามันทำให้เราได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่ได้สะท้อนออกมาจากตัวซีรีส์ครับแบบว่ามันไม่ใช่แค่เอ่อเขาเรียกว่ายังไงดีมันได้เห็น taste เห็นความชอบเห็นเอ่อเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอมันไปมันออกไปถึงต่างประเทศเยอะ ๆ ครับมันทำให้เราเห็นเห็นว่าเฮ้ยจริง ๆ คนเราก็โฟกัสกันแบบคล้าย ๆ กันนะ ความรักเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันได้เห็นถึงความรักที่เขามอบให้เราได้เห็นถึงเอ่อแรงผลักดันได้เห็นถึงกำลังใจที่ที่เป็นที่ที่เราแบบอาจจะไม่ได้คิดไว้แต่แรกว่าเฮ้ยมันจะมีตรงนี้เกิดขึ้นแล้ววันหนึ่งเกิดขึ้นมาได้อะไรเงี้ยก็ไม่รู้ผมแอบนั่งยิ้มไปที่หน้าจอแล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณขอบคุณ thank you for everyone for supporting us and I love our series love love our character and hope to see you
อาชีพก่อน
ค่ะก็ทุกครั้งที่เปิดเข้า X ก็จะ โอ้มันเยอะขนาดนี้ได้เหรอ แล้วก็ไล่อ่าน ยิ่งพอเจอชื่อเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยิ่งแบบโอ้ยยิ่งด้วยความที่เป็นเรื่องแรกด้วยหนูก็ยิ่งแบบว่า โอเคเรามาถูกทางแล้วล่ะ
อ่า
โอเค มีคนชมมีคนชอบในขนมจีนรู้สึกขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ผมเองก็ไม่รู้สึกว่าดังอะไร
เออ
ดาราก็คน
เออ
จากใจปะ
ล้อเล่นล้อ
จากใจปะเนี่ย
ล้อเล่นก็เอ่อทุกครั้งที่อะไรกระเด็นครับ ทุกครั้งที่เหมือนซีรีส์ on เสร็จเราก็จะเข้าไปดูแท็กว่าแบบเออเขาพูดอะไรกันบ้างนะเกี่ยวกับ อี พี นี้ซึ่งเอ่อในฐานะคนที่เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้ผลงานนี้ออกมาได้ ก็ดีใจครับผมที่หลายครั้งอะมันทำให้ทุกคนอะมีความสุข ทุกคนแบบ entertaining ได้แบบดีใจมากครับ
สำหรับ Final อี พี คืนนี้ความพิเศษที่เราจะได้เห็นมันมันจะมีอะไรมา
แล้ว
spoil นิดนึงให้ให้องค์กับทุกคน
spoil นิดนึงใช่ไหมครับ จริงๆ มันมีซีนหนึ่งใน Final อี พี ที่ผมคิดว่า คือผมคิดว่าน่าจะต้องมี Final อี พี ที่มาดูด้วยกันแหละ แล้วตอนถ่ายแล้วรู้ว่านี่มันเป็นซีนสุดท้าย ก็เลยมีการขอดีไซน์พุ่มกับไว้หน่อยนึงว่า ถ้าคนดูได้มาเห็นสิ่งนี้ด้วยกันในภาพจอใหญ่อาจจะ work น่าดู อันนี้เป็น spoil จากผมนะ แต่ผมไม่รู้ว่าตอนตัดเขาตัดออกมายังไงรอดูแต่ว่าพวกผมทำกันไว้ให้ครับ
เด็กอ่ะ
ครับผมก็สำหรับความพิเศษใน อี พี สุดท้ายวันนี้นะครับก็อย่างแรกเลยก็น่าจะเป็นโชว์พิเศษจากพวกเราอะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบว่าพวกเราทุกคนก็ผ่านกันมา สิบสอง อี พี เนาะแล้ววันนี้พวกเราก็แบบอยากจะขอบคุณด้วยแบบด้วยการที่โชว์ให้ทุกคนดูว่าแบบโอเคมาสร้างความสุขอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ประมาณนี้ครับ
อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆที่มาดูแต่ละวันนี้หรือว่ามีคนทั่วโลกเลยที่
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ อยู่ที่นี่หรือว่าไม่ได้อยู่ที่นี่อยู่หน้าจออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ขอบคุณทุกทุกคนเลยที่ support ซีรีส์เรื่องนี้ของพวกเรา support พวกเราทุกคนนักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยครับผม
ครับผมอยากขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ support เลยไม่ว่าจะเป็นคนที่วันนี้มาดูด้วยกันหรือว่า อยู่ดูอยู่ทางบ้านนะครับ หรือว่าจากต่างประเทศ inter fan ที่ทุกๆที่เลย ขอบคุณที่เห็นความตั้งใจของพวกเรา ขอบคุณที่ เขาเรียกว่ายังไงดี ให้กำลังใจกลับมาในในทำให้เราเติมเต็มความตั้งใจนั้น ความเหนื่อยที่พวกเราทุกคน ร่วมกันทุ่มเทแล้วทำผลงานชิ้นนี้ออกมา วันนี้ก็ได้เห็นถึง เขาเรียกว่าอะไร ผลตอบรับจากแฟนๆได้เห็นถึง feedback ต่างๆทำให้สิ่งที่เราเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำไปมันมีคุณค่ามันมันมันไม่ใช่แค่การที่แบบเรา
อืม
เอะอะว่างๆก็ไปทำเป็นเล่นละครหรืออะไรเงี้ยมันมันคือมันคือมันคือการที่เราเหมือนแบบตั้งใจทำสิ่งสิ่งหนึ่งออกมา
<laughs>
แล้วมีคนรัก มีคนเชื่อ มีคนเดินทางไปด้วยกัน มีคนให้กำลังใจไปด้วยกันนี่ผมว่าเป็นสิ่งที่ healing นักแสดงมากๆขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ได้เลยโอเคโอเคแล้ว insert insert
อิน insert ไหมคะ ค่ะ มองกล้องที่มีไฟนะคะเด็กๆ มีไฮยกมือทักทายได้ค่ะเป็นวิดีโอค่ะก็
ครับผม
อ่า ให้บอล ได้ไหม
ขอบคุณครับ
ได้นะก็ทีสอง หนึ่ง เสร็จแล้วเดี๋ยวเป็นภาพนิ่งนะคะ โอเคไหม โอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเก็บไม้นะคะ เอาเอาคนไหนเอาคน